พี่น้องปองไปสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน้ามนคนมักกิน Chanal มื้อนี้ก็ เอ่อสิพาเข้าครัวมาเฮ็ดเมนูตำแจ่วบักพริกดิบเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นเลยเนาะค่ะ ได้กระทะนี่ล่ะค่ะ ได้ เอ่อมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะมีมะเขือเทศบักพริกพริกแดงพริกเขียวเนาะค่ะเนาะแล้วก็หอมแดงกระเทียมเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะหอมแดงกระเทียมนะคะเนาะเราสิมาอ่า จี่ก่อนจี่ด้วยกระทะเด้อค่ะเด้อถ้าถ้าสมมุติว่าผู้ใดมีเอ่อ ผู้ใดผู้ใดดังเตาถ่านก็จี่เตาถ่านก็ได้เนาะค่ะแต่ถ้าผู้ใดบ่สะดวกจี่เตาถ่านอยู่ในเมืองอยู่ในหยังจั่งซี้ค่ะก็เราก็จี่ด้วยกระทะเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ตำแจ่วบักพริกดิบกินกับนึ่งปลาแซ่บแซ่บเนาะค่ะนึ่งปลาก็ กำลังสิสุก นี่ค่ะ คั่วไปเลยค่ะนี่แหละค่ะเป็นการเอ่อคั่วให้มันหอม ต้องคั่วหรือบ่ซั้นก็จี่เนาะค่ะจี่ด้วย ถ่านด้วยหยังก็ว่ากันไป นี่ค่ะคั่วไปเรื่อยเรื่อย เทคนิคดีดีสำหรับแจ่วบักพริกดิบให้หอมต้องคั่ว <laughs> ต้องจี่ นะคะผู้ใดเอ่อ <coughs> อยู่ในเมืองนะคะหรือว่าอยู่คอนดอกคอนโดอพาร์ตมงอพาร์ตเมนต์นะคะอยากกินแจ่วบักพริกดิบ <coughs> เนี่ยค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะมีกระทะมีแก๊สก็คั่วได้นะคะเนาะ เป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ เป็นการเอ่อแทนแจ่ว พวกแจ่วเอ่อ <coughs> แจ่วปลาร้าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ พอแก้ขัดได้เดะนี่ <laughs> แจ่วบักพริกดิบกินกับนึ่งปลานี่เข้ากันแบบที่หนึ่งเลย นึ่งปลาเราก็พวมสิสุกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจี่ไปเรื่อยๆก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาจั่งมาเบิ่งวิธีการอ่าปรุงเนาะค่ะว่าใส่อิหยังแหน่เนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนาะค่ะเราก็สิตำพริกกับกระเทียมก่อนเนาะค่ะเนาะ ตำพริกกับกระเทียมให้ บ่ต้องตำละเอียดคักเด้อค่ะเด้อตำแบบหยาบ นะคะ เขาก็สิหอม ในช่วงที่รออ่ามะเขือเทศสุกแล้วก็หอมแดงสุกจักหน่อยเนาะค่ะ ร้อนเลยเด้อค่ะนี่ จี่แล้วใหม่ใหม่ นะคะ นี่อันนี้หอมแดงเขาก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ตำมาเนี่ย เดี๋ยวจะใส่อ่า ปรุงรสนะคะด้วยผงนัวไปก่อนนะคะเพื่อที่จะบ่ให้ อ่าพริกแล้วก็หอมแดงกระเทียมเรากระเด็นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะเด้อ ก็เป็นเทคนิคดีๆที่บ่ให้อ่าพวกกระเทียมหอมแดงกระเด็นออกจากครกเนาะค่ะ มะเขือเทศเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ สาวหน้ามนบ่ได้ล้างอ่ามะเขือเทศก่อนเนาะค่ะเนาะกะ มันบ่ได้โดนอ่าปกติถ้าสมมุติว่าเราจี่ด้วยเตาถ่านเนาะค่ะมันก็สิโดนถ่านโดนหยังโดน อิหยังเกาะรึโดน ขี้เถ้าเราก็ต้องล้างก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้เราคั่วด้วย กระทะ นี่ล่ะค่ะ ตำก็บ่ต้องตำแรงเด้อเดี๋ยวน้ำมะเขือเทศมันสิออกมันสิกระเด็นใส่ตาแล้วก็ วิวิธีวิธีการตำ ตำมะเขือเทศทีหลังหมู่เด้อค่ะ <laughs> ต้องบอกก่อนต้องตำมะเขือเทศทีหลังหมู่เนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะบ่ให้น้ำมะเขือเทศมันกระเด็นเนาะค่ะ นี่บ่มีหยังหลายเด้อนี่ผงนัวเราก็ใส่ไปแล้ว นี่ค่ะเราสิใส่อ่า น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีอ่าปลาร้าตอน ใส่น้ำปลาร้าตอนได้เด้อค่ะ อันนี้เขาสิส้มด้วยมะเขือเทศเนาะค่ะ แล้วแล้วเดะนี่ <laughs> ง่ายบ่ พี่ๆว่าง่ายบ่ ตักพร้อมเสิร์ฟบัดนี้ เห็นบ่นี่ เสียงขวดโคกก็แซ่บแล้ว ผู้ใดมีตอนปลาร้าใส่ได้ก็ ก็ ก็ดีเนาะค่ะ จ้ำจนนอนวินว่าซั่นเถาะ <laughs> มีตอนปลาร้า คั่วเสียงขวดโคก แล้วแล้วค่ะ แจ่วบักพริกดิบ นี่ค่ะ เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ แจ่วบักพริกดิบของเรา แล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ กับเมนูนึ่งปลานิลนะคะเนาะ ไปไปกินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง นึ่งปลานิลจ้า นึ่งปลานิล ร้อนๆเลยค่ะ ไอทวนๆควันห่วยๆได้บักน้ำเต้า แล้วก็หมากงูเงี้ยวนะคะ เดี๋ยวไปตักพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ แล้วนะจ้า นึ่งปลานิลไอทวนๆควันห่วยๆเนาะค่ะ เด็กบักน้ำเต้า ได้เห็ดนางฟ้า แล้วก็หมากงูเงี้ยวเนาะค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆ
Unia.
แล้วก็แจ่วบักพริกดิบของเราเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวนำกัน เมนู เอ่อ ควัดออก <laughs> เมนูเอิ้นหยังเมนู
ปลา
เมนู เอ่อ เพื่อสุขภาพแล้วก็เมนูง่ายกันออกจากพาข้าวเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามากินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ มากินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมช่องสาวหน้ามนต์คนมักกิน Channel นะคะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหน้ามนต์เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ